บรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ วันนี้เราอยู่กับโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมนั่นเอง วันนี้มาทำเก็บนวัตกรรม เราได้เด็กป.4 นะคะ ซึ่งอยู่ตึกนี้ ชั้นบน ไปค่ะ เราจะพาดูรอบๆ โรงเรียนคือร่มรื่นมาก ต้นไม้เยอะมาก โอ้ย ถึงแล้วนะคะ นะของเราอยู่ไหน สวัสดีค่ะ
วันที่หนูจะเอาวันอะไรนะ วันพุธตอนเช้า
เอาหมดเลยเหรอ
ป.4 อะมีคาบว่าง
เพราะว่าวันพุธหน้าเด็กเด็กป.4 มันต่อเสร็จแล้วอ่ะ ทีนี้มันก็จะเป็นภาพ
บรรยากาศชั้นเรียน ถ่ายมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องๆกำลังเรียนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวถึงคาบแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ดีจะตาย
ครับ อันนี้คือบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เด็กๆก็ตอนนี้หมดคาบกำลังให้เด็กๆไปเข้าห้องน้ำนะคะ ไปดื่มน้ำแล้วเราก็จะมาเจอกัน ให้เวลาเขาประมาณ 5 นาทีนะคะ นี่อยู่ในความสงบนะจ๊ะ นี่นะคะ ชุดฟอร์ม บรรยากาศในโรงเรียนค่ะ กำลังสอน เร็วไปส่งแล้วไปนั่งที่
ฟังนะให้เวลาไปพัก
ไป ออกออกออก ไปไปออกขอบคุณค่ะมาลูกส่งงาน มา
สองมาเจอกันที่นี่โอเคป่ะ
ครับ ค่ะ แหมเร็วๆ วางเลยวางไป ค่ะ
ภาค
โอเค
อาชีพ
โอเค
นกรัง
อ่ะต่อไปเลยลูก
ธูปเทียน
เก่งมาก
ภาพยนตร์
โอเค
งานศพ
โอเค
ลีลาศ
โอเค อ่าฮะ
ชีวภาพ วันลบ
เก่งมากต่อไปแม่อะไรแม่กกอ่ะ
ก็รู้แล้ว
อ่ะ
พยัคฆ์
อ่าฮะ
อัคคีภัย
อ่าฮะ
เมฆฝน
อ่าฮะ
ประมุข
อ่าฮะ
พญานาค
โอเค
มัฆวาน
โอเค
วัคซีน
โอเค
บริจาค
อ่าฮะ
โทรเลข
ค่ะ
ภาคเหนือ
ค่ะ
ตัวเลข
ค่ะ
ระฆัง
ค่ะ
สมัคร
ค่ะ
อบายมุข
ค่ะ
บุคคล เว้นวรรค
ค่ะเก่งมากเลยชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องเอ๋ย
น้องอะไรนะ
น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยเก่งมากครับ อ่านเลย
กาญจนบุรีอาจารย์
โอเค
ครูไปถ่ายผมมั้งเหรอ
จลาจล
โอเค
บยมุกเอ้ยประมุข โบราณ
โอเค
กุญชะ
คุณอะไรนะ
กุล
ได้ไหม
กุญยากร
อย่าเล่นครับไปนั่งที่ อ่ะต่อ
ราชกรมอ
สาอะไร
สหกรณ์
อ่ะไป
จราจร
โอเค
พยูน คูณหาร กาสรผลผลิตศาลเจ้าอาทร
อืม
อมิตร
อามิดชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้ำใจ
เออเก่งมากน้ำใจไปนั่งที่
ครูอันนี้อ่านว่าอะไร
ไม่บอกเป็นความลับ คนต่อไป